สวัสดีค่ะ สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะ วันนี้มาออกกำลังกายตอนเย็นหลังเลิกงานกับสาวสูงวัยกันนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายทั้งหมด 15 ท่าค่ะ แต่ละท่าเราจะทำที่ท่าละ 20 ครั้งทำเพียงแค่ 1 รอบเท่านั้นพอนะคะ เป็นการออกกำลังกายเพื่อบริหารครบทุกส่วนง่ายๆ ตามสไตล์สาวสูงวัยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะออกกำลังกายตามคลิปต่างๆ อย่าลืมอบอุ่นร่างกาย warm up มาก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วอบอุ่นร่างกายกันมาเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยท่า torso twist ค่ะ บิดตัวไปมาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้กันที่ 20 ครั้งค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ 15 16 17 18 19 20 ค่ะ ท่าที่สอง step jack ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำท่านี้ที่ 20 ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ ท่าที่สามท่า butterfly บวกกับ leg curl แบบนี้นะคะ ซ้ายขวานับหนึ่งครั้งทำ20 ครั้งค่ะ อ่ะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ ท่าที่ 4 ท่าชกมวยนะคะ ชกไปด้านหน้าแบบนี้ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งค่ะ ทำ 20 ครั้งนะคะ เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะ พร้อมแล้วเซตท่าเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ ท่าที่ 5 จะเป็นการทำท่า heel touch แบบนี้นะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำท่านี้กันที่ 20 ครั้งค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ ท่าที่ 6 ท่าไฮนีค่ะ ดึงเข่าขึ้นมาหาฝ่ามือแบบนี้นะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำท่านี้ที่ 20 ครั้งค่ะ พร้อมแล้วเซตท่าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ทำไปด้วยกันนะคะ 18 19 และ 20 ค่ะ ท่าที่ 7 clap under ค่ะ ทำท่านี้นะคะ ทำแบบนี้ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำ20 ครั้งค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ ท่าที่ 8 นะคะ ยื่นสองแขนมาข้างหน้าและเปิดออกกว้างๆค่ะ จิกปลายเท้าไปด้านข้าง ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำ20 ครั้งนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ท่าที่ 8 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พักค่ะ ท่าที่ 9 นะคะ เราจะสลับฟันปลาด้านหน้าแบบนี้พร้อมกับจิกปลายเท้าไปด้านหน้านะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำ20 ครั้งค่ะ พร้อมนะคะ สลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ พักค่ะ ท่าที่ 10 นะคะ เราจะสลับฟันปลาด้านหลังพร้อมกับจิกส้นเท้าไปด้านหลังนะคะ เป็นการทำท่า tap back นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำท่านี้กันที่ 20 ครั้งนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ พักค่ะ ท่าที่ 11 เราจะมาทำท่า knee to elbow crunches กันค่ะ ดึงเข่าขึ้นไปหาศอกในแนวทะแยงแบบนี้นะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ พร้อมนะคะ เซตท่าดีๆ พร้อมแล้วดึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พักค่ะ ท่าที่ 12 นะคะ จิกส้นเท้าไปด้านหลังแบบนี้ แล้วเหวี่ยงสองแขนขึ้นเหนือศีรษะในแนวทะแยง สลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทำท่านี้กันที่ 20 ครั้งค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม หนึ่ง ส 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะท่าที่12ค่ะพักก่อนค่ะ ท่าที่13นะคะสองแขนเหวี่ยงมาด้านข้างแบบนี้ค่ะพร้อมกับแทงเข่าขึ้นนะคะสลับข้างดึงเข่าขึ้นแบบนี้นะคะเหวี่ยงซ้าย เหวี่ยงขวานับ1นับ2แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำท่านี้กันที่20ครั้งค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะจะซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20ค่ะ ท่าที่13ค่ะท่าที่14นะคะยื่นขาชิดแบบนี้แล้วเขย่งปลายนิ้วเท้าขึ้นบริหารน่องนะคะในจังหวะเดียวกันสองมือวาดขึ้นเหนือศีรษะ เป็นวงกลมแบบนี้แล้วกลับที่ค่ะ นับ1นับ2ไปเรื่อยๆนะคะทำท่านี้กันที่20ครั้งค่ะ พร้อมนะคะ1 2 3 4 5ช้าๆนะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และสุดท้ายค่ะ 20 บริหารน่องนะคะ แล้วก็หัวไหล่ และบริหารหน้าท้องด้วยนะคะ ท่าที่ 15 ค่ะ ย่อตัวลงนิดหนึ่งพอประมาณ half squat นะคะสองแขนยื่นไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วกางปีกดึงออกมาด้านหลังนะคะทำท่านี้กันที่ 20 ครั้งค่ะ พร้อมนะคะ อ่ะเซตท่าค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าท่าสุดท้ายแล้ว10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ออกกำลังกายง่ายๆ กับสาวสูงวัยเพียงแค่ 15 ท่า ใช้เวลาไม่นานบริหารได้ครบทุกส่วนเหมือนกันนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ อย่าฝืนแล้วก็อย่ากดดันตัวเองด้วยค่ะ ค่อยๆทำค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป มันก็จะค่อยๆได้และค่อยๆดีขึ้นมาเองค่ะเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ สู้ๆค่ะสาวสูงวัยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ